สวัสดีครับเพื่อนๆชาว WarRobots ทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็มาถึงเวลาของเจ้าหุ่นตัวนี้กันแล้วครับผม ก็คือเจ้าหุ่นบีดเนาะวันนี้เราจะมารีวิวบีดกันครับผม ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมชาวไทยที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศด้วยครับผม แล้วก็สบายดีที่อยู่สปป.ลาวครับผม ตอนนี้ผมก็ต้องใช้เสียงแบบว่าเบานิดนึงเนาะเพราะว่าผมอัดคลิปเนี่ยตอนนี้เวลาก็ประมาณตีหนึ่งแล้ว ก็เลยทำให้ต้องใช้เสียงเบานิดนึงครับผม โอเค พอเราพูดถึงเจ้าบีดเนี่ยจึงต้องบอกก่อนเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยบีดเนี่ยมันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนี้ครับผม ซึ่งตอนหลังเนี่ยทาง จี เอ็ม เขา buff ขึ้นมาก็คือให้มีความต้านทานมากขึ้น หลังจากที่เปิด skill แล้ว ก็เลยทำให้เจ้าบีดเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาเลยครับผม เรามาดูกันก่อนครับผมว่าบีดมีความสามารถอะไรบ้าง ค่าเริ่มต้นของบีดก็คือ ตอนนี้บีดผมเลเวลเก้าเนี่ยมีพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น เนาะ ความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง บีดเนี่ยเมื่อใช้ skill ติดตัว ความสามารถพิเศษดีกว่าเนาะ เมื่อใช้ความสามารถพิเศษเนี่ย บีดจะเปิดโล่และเพิ่มความเร็ว โล่ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันทุกอย่างได้ครับผม และลดความเสียหายที่เข้ามาทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับยิงกระสุนออกไปประมาณสักสามชุดได้นะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็จ่ายออกสร้างความเสียหายให้ศัตรูแบบเป็นกลุ่มเลยทีเดียว บริเวณนั้นก็จะโดนนะ ประมาณถ้ามีสองสามตัวก็อาจจะโดนได้หมดเลย ประมาณนี้ครับผม ซึ่งมีเพื่อนๆถามมาว่าบีดดีไหม ผมบอกเลยว่าบีดเป็นหุ่นที่ดีครับผม แต่ต้องเข้าไวออกไวนิดนึง เนื่องจากว่าเอ่ออาจจะบาง แล้วก็ต้องเล่นระยะประชิดครับผม ลืมบอกไปเลยว่าความสามารถติดตัวของเจ้าบีดเนี่ยใช้ได้ในระยะ สามร้อยห้าสิบ เท่านั้นครับผม วันนี้ผมก็จะลองนำเจ้าบีดเนี่ยเข้ามาอยู่ในทีมหลักของผมเนาะ ดูที่ว่ามันจะช่วยพลิกเกมได้ไหม อาวุธที่ติดไปนั้นก็คือผมจะติดปืนน้ำแข็งไปสองกระบอกเนาะ และติดเจ้าแมกนัมไปสองกระบอก คือตอนแรกผมจะติดปืนไฟไปแทนปืนน้ำแข็ง แต่เผอิญว่าปืนไฟผมเนี่ยอัพยังไม่ได้เท่าไหร่เนาะ ก็เลยยังไม่นำมาใช้ครับผม ส่วนโมดูลผมติดโมดูล damage ไปเลยสองตัว แล้วก็ติดโมดูลเพิ่มเลือด ส่วนเชิงโมดูลเชิงรุกตัวนี้ผมติดเป็นฮิวเลือดครับผม แต่ผมไม่ค่อยมีเซลล์พลังงาน ก็อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้อะไรก็ติดติดไป ผมก็เลยจะเปลี่ยนลองเปลี่ยนเข้ามาดูครับ ปกติเนี่ย ปกติตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยของเจ้าบีดเนี่ยก็จะเป็นแฟนทอมเนาะที่ผมใช้ประจำก็เปลี่ยนออกจะเอาบีดเข้ามาลองประจำทีมครับผม แล้วก็นำเจ้า เบเฮมอธตัวนี้ด้วยครับผมเข้ามาแทนเจ้าลิสเนาะ เพื่อให้มันดูแบบ เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่ออะไรประมาณนี้ครับผมเพราะปกติเนี่ยผมเล่นแต่หุ่นเดิมๆเพื่อนๆอาจจะเบื่อได้นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยครับผมดูซิว่ามันจะพลิกเกมได้ไหมหรือบีดเนี่ยจะช่วยเราได้มากขนาดไหน และมันแข็งแกร่งขนาดไหนครับผมไปเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ปึ๊บ ใส่บัฟก่อนครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ ไปลุยกันเลยครับผมผมจะสุ่มไปเหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิมครับผมตัวแรกผมจะเอาลาวาน่าลงไปก่อนเนาะ เพื่อเช็คศัตรูดูก่อนว่าเออเขาเป็นยังไงบ้าง มีอาวุธประเภทไหนและใช้หุ่นอะไร บีดเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างบางครับผมเข้าออกรวดเร็วเนาะ เราก็ต้องใช้ในจังหวะที่เหมาะสมครับผมจะถือว่าเป็นนักฆ่าอีกตัวหนึ่งเลยที่มีความทนทานแน่นอนครับผม บีดนี่ถือว่ามีความทนทานนะ มีโล่ป้องกัน อ่าตรงนี้ศัตรูบุกเลยครับผม โดดขึ้นแล้วครับยิงเข้าเลยครับ ยิงให้มากที่สุดครับที่เขาจะทำได้ มีมาตรงนี้หนึ่งตัวระยะสามร้อย เข้าไปครับผม ระยะสามร้อยครับ ปืนเปิดแล้ว ตายแล้วผม ไหวมากๆ ไหวที่จุดเลยครับผม เกมเนี่ยถ้าเราเข้าออกเป็นอะไรเป็นเนี่ยมันจะดีมากครับผมคือรู้จังหวะเนาะบีดก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับผมที่ต้องอาศัยจังหวะเป็นอย่างมากครับผม ถ้าเราไม่อาศัยจังหวะเนี่ยบีดจะตายไวมากๆเลยเพราะว่าโดนยิงเนาะ อ้าวหอกยิงเราครับ โดนยิงครับ โดนยิงสองทางเราหลบก่อนดีกว่าครับ โอ้โหหอกยิงนานจริงๆนี่ครับ เรายิงสู้เลย เนี่ยครับเสียดายที่ผมไม่มีเซลล์พลังงานเนาะ โดนบุกครับ นี่ครับ โดนยิงครับ แตกเลยครับผม โอ้โห ไปครับเราลองเอาเบมอสลงไปครับ ตอนนี้จุดสัญญาณเราโดนยึดหมดแล้วครับผม เบมอสนี่บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่เดินช้าเนาะแล้วถ้าเกิดใช้ปืนสี่ก็บอกต้อง ต้องหยุดนิ่งครับผมมันจะหยุดนิ่ง นี่ครับโดนครับ ดูที่ว่าเราจะคิวได้มั้งไหม แม่เดี๋ยวเราจังหวะนี้เจ้าเจ้าบีลงมาครับผม ศัตรูดูเหมือนจะรู้ครับเรามาแถบนี้ อือหือศัตรูไม่ยอมออกมาเลยครับผม มันกระโดดนะ อืมฝั่งนี้ยิงเราครับเราไม่ออกไปทางนี้ครับ ออกมาทางนี้ครับ ก็ต้องขออภัยอีกทีนะครับผมว่าตอนนี้มันดึกแล้วผมก็ไม่อยากรบกวน ทางบ้านเนาะ ก็เลย ใช้เสียงเบานิดนึงครับผมอาจจะดูเหมือนกระซิบกระซาบแต่ไม่ได้กระซิบแน่นอนครับนี่ครับ ยิงครับ ยิงครับ ยึดจุดสัญญาณครับผม นี่ครับ แต่ก่อนยังไม่ทันได้เห็นความแรงโอเคเราจะเอาเจ้าบีดลงไปเลยครับผมจังหวะนี้ พอมีศัตรูเนี่ย เริ่มเลือดน้อยแล้วอ่าโดนจัดการไปแล้วครับผม ลองดูสิครับว่าเจ้าบีดเนี่ยจะช่วยเราได้ไหมในสถานการณ์แบบนี้ นี่ครับยิงความสามารถนะครับผม กันหนำเข้าไปเลยครับ เรียบร้อยครับคิวเลยครับผม นี่ครับความร้ายกาจของเจ้าบีด ตัวเล็กๆครับ ข้างบนเขาเปิดโลมาแล้ว อ้าว อย่างนี้ครับ โดนยิงครับ skill ยังไม่มา ต้องหนีครับ นี่ครับ ยิง skill ช่วยเพื่อนครับผม กลับครับต้องกลับ คู่ต่อสู้ต้องกลับกันเลยทีเดียว เดี๋ยวนะสามร้อยครับ ยิงครับโดนนะเนี่ยโดนครับผมนี่ครับผม double kill ครับผม เจ้าบีของเรานี่ทำงานสุดยอดครับมีเพื่อนช่วยอย่างนี้ รอ skill ครับผม บุมบาไม่ได้ครับ เพราะว่าบีดอย่างที่บอกอ้าวมาอีกแล้วครับผมเปิด skill ครับ แล้วก็วิ่งหนีออกมาเลยครับผม นี่ครับสู้ได้ครับ นี่ครับมีเพื่อนเราข้างบนก็ใช้บีดเหมือนกันครับ ข้างบน ข้างบนใช้บีดเหมือนกันครับ แต่เราไม่มีเซลล์พลังงานนี่อึดอัดครับ โอ้โดนยิงครับ ยิงไม่โดนครับยิงไม่โดน โอ้โหไททันครับ ติดไรเลย ติดอะไรเอ่ยโอ้โหตัวนี้ตามจองมันตามหาเรา ตัวนี้มันตามจองล้างจองผลาญเราครับผมดูครับเราจะรอดไปหือเกือบเลยครับผม นี่นะครับผมเจ้าบีด เป็นอะไรที่ดีจริงๆครับผม จังหวะเข้าถูกเข้าออกถูกทางนี่ เห็นภาพเลยครับผมเมื่อกี้ได้ไป double kill เลยทีเดียว ไปต่อครับ ตอนนี้เราก็ยึดจุดสัญญาณนำครับรัวๆคนแอบยิงเราเนาะ เดี๋ยวก็ลงนะครับผม ไททันตัวนี้ยิงเราครับ ยิงครับ อือหือเมื่อกี้นี้ เป็นอะไรที่แบบ สังเกตแต่ต้องต้องใส่อาศัยจังหวะเข้าออกครับผมบู๊มากๆก็ไม่ค่อยได้ เพราะบีนี่ถ้าไม่มีโล่นี่จะบางนิดนึง ก็เป็นนักฆ่าที่แบบรวดเร็วครับผมถ้าอัพดีๆนี่ รุนแรงแน่นอนครับผม เสียดายนะถ้าเกิดปืนไฟผมพร้อมผมจะเอาปืนไฟมาใช้นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าพี่ใช้ปืนไฟหน่อย จะต้องไว้โอกาสหน้าครับผม ยิงตัวเล็กดีกว่าครับ ยิงตัวเล็กยังไงก็ได้เปรียบ นี่ครับคิวครับ จัดการไททันอีกทีครับ ไม่โดนเหรอเนี่ย อืม แบบนี้โดนไหม อ่าแบบนี้โดนครับ เราโดนยิงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเลือดยุบ ก็คือคุณต่อสู้อยู่ข้างหน้านะครับผมเรียบร้อยเลยอย่างนี้อือหือไม่ทันได้สังเกต ตอนนี้สถานการณ์เราก็ย่ำแย่ครับผม อือหือ เออเจ้าบีดเนี่ย เออ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะช้ากว่านี้ด้วยนะครับผมคือไม่ค่อยคล่องแคล่วว่องไวขนาดนี้ปรับโล่ใหม่เนาะ ถ้าอยากจะให้บีดแข็งแกร่งหนักๆเนี่ยติดสามารถติด skill ที่เป็นเพิ่มโล่ครับ จะช่วยทำให้บีดเนี่ยมีโล่ที่แข็งแกร่งโดนทำลายยาก ประมาณนี้เลยครับผมโดนแข็งแกร่งแล้วทำลายยากเนาะ ต้องจัดการตรงนี้ให้ได้ไททันตัวนี้ ต้องยอมเสียตัวเลยนะเนี่ย ได้ไหมขอให้จัดการไททันตัวนี้ได้ครับผมเพราะว่ามันเกะกะตรงนี้มากๆเลย เป็นการช่วยเพื่อนเนาะ ตายไม่ได้โอ้โหเหลือนิดเดียว เวรกรรม นั่นนะครับผม เขาใช้ไททันในการโซนจุดครับผม เราก็ต้องช่วยเต็มที่ครับ โอ้เขาระเบิดพื้นพอดีเลยเข้ามาจังหวะนี้ ต้องยอมครับ อือหือไปครับกลับ ขืนอยู่จะลำบากครับผมเพราะว่าไททันคิดจะเผาพื้นแล้ว นี่ครับ ช่วยเต็มที่ครับผม อือหือช่วยทีมเต็มที่ครับ ยิงครับ ต้องระวังครับผมถ้าเกิดไปทางนู้นเนี่ยเราอาจจะโดนยิงได้เนาะ แม่ วันนี้ก็จะอาจจะเล่นเดี๋ยวจะเล่นถ้าเกิดเวลายังพอได้ก็จะเล่นอีกให้ดูให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกสักเกมหนึ่งเนาะ เอาบีทำผลงานแบบสวยๆอะไรประมาณนี้ กันเลยทีเดียววันนี้ผมก็พยายามเล่นจริงๆจังๆครับผมเพื่อให้เพื่อนได้เห็นภาพเนาะ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมคิวช่วยเพื่อนไป มาทำอะไรตรงนี้แมงมุมโอ้โหตั้งป้อมยิงเราเลยครับผม ซึ่งผมไม่อยากเสียหุ่นตัวนี้ไปนะครับเพราะว่าตัวสุดท้ายแล้วไม่อยากดูเพื่อนเล่นโอ้โหโดนยิงคนยาวๆ ระเบิดพื้นเลยเพื่อนคิด คิดระเบิดพื้นเลยครับ ถ้าคิดระเบิดพื้นเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากโอ้โหตัวนี้วาร์ปไปผิดทางแล้วโอ้โหตายไปก่อนครับ เสียเวลามากๆเลย วาร์ปแบบนี้ ครับครับ กลับเพื่อจะได้หิวเลือดด้วย เพื่อนบวกอยู่ครับ เวแลนแน่ๆเลยครับผมโอ้โหโดนยิงครับ อือนึกแล้วครับผม ผมเห็นแล้วนะครับตอนที่วิ่งเข้าไปเมื่อกี้เนี้ยผมเห็นแล้วว่ามี ออหมิงเล็งในระยะสี่ร้อยเนี่ยเล็งอยู่เนาะ แต่ก็ลองเข้าไปดูครับผมเผื่อจะช่วยเพื่อนได้อะไรประมาณนี้ เกมตึงครับตอนนี้ จุดสัญญาณเราก็โดน ตอนนี้เราเสียเปรียบอยู่ครับผม อ่ามีเอลิสครับผมเอลิสตอนนี้ก็คนก็ใช้กันเยอะ โอ้โหกริฟฟินก็มา นี่ครับเรามาดูเพื่อนเราตรงนี้ดีกว่าครับกำลังนัวเนียอยู่ตรงนี้อ่าคิวได้แล้วครับผม ตอนนี้เพื่อนเรายึดจุดสัญญาณตรงกลางเอาไว้ได้แล้วครับผมและกำลังจะยึดจุดต่อไปครับผมเดี๋ยวลองไปดูทางอื่นมาครับ อ้าวแตกก่อนครับผม โดนเอเลสจัดการครับผม จุดสัญญาณสามต่อสองแต่คู่ต่อสู้โอ้โหตอนนี้ เหลือสามเท่าครับผม แหม เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ดุเดือดกันเลยทีเดียวแต่จะตามทันไหม เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามรู้สึกจะมีไททันอยู่ด้วยครับผมแต่ของเรายังเป็นหุ่นที่ตัวเล็กอยู่เลยห้าวินาที ไม่ทันแน่ๆครับผมดูจากขีดแล้ว ถ้าเป็นเกมที่สูสีคู่ขี้จริงๆครับผม โอเค เดี๋ยวลองดูผลงานครับ โอ้ที่สี่ละ ไปครับผมเดี๋ยวไปต่อเกมที่สองกันเลยครับผมเดี๋ยวจะไปดูที่ว่าบีดเนี่ยเป็นยังไงต่อเนาะ อืม ส่วนตัวผมเนี่ย ประทับใจนะครับเจ้าบีดนี่จังหวะถ้าเกิดคนที่อยากเล่นมันๆเนี่ย ใช้เจ้าบีดได้เลยครับผม แต่โอ้โหถ้าบอกตรงๆว่าแผนที่อันนี้ครับผม มันจะไม่ค่อยเหมาะกับเจ้าบีดเท่าไหร่นะ เหมือนเดิมครับเอาลาวาน่าลงไปเสี่ยงดวงดูก่อนนะ แผนที่ตรงนี้อาจจะไม่เหมาะกับเจ้าบีดสักเท่าไหร่ครับผมเพราะค่อนข้างโล่ง เพราะว่าถ้าเกิดเจ้าบีดเนี่ยอ่าไม่ใช่ค่อนข้างโล่งผมพูดผิดครับผมค่อนข้างมีสิ่งกีดขวางเป็นแบบเป็นช่องเนาะจังหวะถอยจังหวะอะไรเนี่ย มันมีช่องยิงยาวๆให้ยิงอะไรประมาณนี้ครับผม แต่ก็ต้องดูทีมด้วยครับผมถ้าทีมโอเคเราก็ไม่ต้องถอยอะไรขนาดนั้น นี่ครับ ยิงโอ้โหเอเลสเกิดก่อนครับผม ถอยก่อนเป็นดีครับ ถอยก่อนเป็นดี ให้เขาปิดก่อให้เรียบร้อยครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับคิวครับ ต้องอาศัยจังหวะครับ บุ๋มบามมากไม่ได้ยิงตัวนี้ครับข้างหลังยิงเราหรือเปล่าใครยิงด้วยครับผม อือหือ แล้วก็บีดเนี่ยเป็นตัวที่เหมาะกับการเล่นยึดจุดสัญญาณอย่างมากนะครับผมเข้าออกไว ยิงครับ เราหน้าเจอเราหน้าครับผม warp ใส่กัน ทวงเวลาเผื่อเพื่อนมาครับผมโอ้โหเพื่อนไม่มาครับผมแต่ศัตรูมาเพียบ เวรกรรมครับ เพื่อนดันไปทางนู้นหมดเลยครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าบีดลงไปเลยแล้วกันเนาะลองดูซิว่าจะเป็นยังไงตั้งแต่ต้นเกม แต่ผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับผม เพื่อศัตรูบุกบุกอย่างนี้ดูสิครับผมในสถานการณ์ที่โดนบุกเนี่ย เจ้าบีดจะเอาตัวรอดได้ไหม โดนนะครับเนี่ยสามร้อยห้าสิบโดนคู่ต่อสู้ ผมมีเยอะครับนี่ครับศัตรูอยู่เป็นกลุ่มเดี๋ยวเราจะเปิดความสามารถกันเลยครับเพื่อช่วยเพื่อนแต่ช่วยไม่ทันนี่ครับดูความแรงของบีด นี่ครับผม โอเค พอ skill หมดแล้วก็ชาวไปครับผมป้องกันโซนเข้าไว้ มาอีกแล้วครับผมคู่ต่อสู้ บินซะก่อนครับ อีกสี่วิครับผม นี่ครับเปิดความสามารถเลยครับผม เพื่อช่วยคู่ต่อสู้ครับไปเพื่อช่วยเพื่อนเราครับผม นี่ครับ ไม่งั้นเพื่อนเราจะรับ damage ไม่ไหวครับถอยออกเลยครับผม เจอเอเลสอย่างนี้เดี๋ยวโดนยิงยาวๆนี่ต่อยร่วงแน่ๆครับผม ไม่ต้องรีบครับเราเล่นแบบใจเย็นๆก็เพื่อนบุกบุกขนาดนั้นเลยครับผม โอ้โห อย่างนี้ครับ เพื่อนเรายิงฟรีสปอยร์นี่ครับ นี่ครับผมจู่โจมเจ้าเอเลสครับผมเอเลสนี่บาง โอ้โหเราวิ่งออกมาอย่างนี้โอ้โหเปิดก่อนครับผมต้องถอยแล้ว ต้องถอยแล้วยังไง ทันไหม ทันครับยังทันครับผม เอเลสจะกล้าตามเราไหมครับผม นี่ครับอือหือโดนครับโดนครับ เรียบร้อยครับผมอือหือถึกจริงๆครับหนึ่งวิครับ ยังไงครับ ไม่โดนล็อกขาครับผม นี่ครับผม โอ้โหวิ่งเข้ามาใส่เราอย่างนี้นี่ครับ ยิงรัวๆครับช่วยเพื่อนได้อีกแล้วครับผม นี่ครับอือหือ มันจริงๆครับผม อือหือเป็นไงครับ ได้ไหมได้ไหม คิวครับผม โอ้โห นี่ต้องมีเซลล์พลังงานช่วยใครมาข้างหลังศัตรูมาข้างหลังนี่เองครับผมเกิดอะไรขึ้น กูดาวจะมามาครับนี่ครับเปิดความสามารถเลยครับผม ผมเปิดความสามารถเรามีโล่ป้องกันครับผมลดการป้องกัน กูต่อสู้วาร์ปครับ สี่วิ นี่ครับ เป็นไงครับเพื่อนจะช่วยเราได้ไหม โนเนียครับโนเนียครับผมปืนแตก โอ้โหบินครับไนติงเกลบิน ไนติงเกลบินครับผมแล้วใช้แบบนี้โอ้โห อย่างนี้เราเสียเปรียบครับผม เอาครับผมแต่โล่เรามาแล้ว โล่เรามาแล้ว จังหวะนี้ลุ้นจริงๆครับโอ้โหโดนเพื่อนตรงนี้ยิงโอ้โหโดนระเบิด ดีนะครับความเร็วเป็นต่อ มานะครับผมตัวเท่ากันเปิดโล่สู้ครับไม่งั้นเราโดนยิงนี่ครับนี่ครับ แตกครับผม ไม่ไหว เอาเมมอสลงไปครับผม ไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้ บีดนี่เล่นมันจริงๆครับผมบอกได้เลยครับเป็นอะไรที่มันมากๆเนาะนี่ขนาดปืนยังอัพไม่เต็มที่นะครับผมแล้วก็เลเวลก็อยู่ที่เลเวลเก้าเนาะ คือเลเวลเก้าเนี่ยคือผมเปิด ผมจะเปิดให้มันครบเท่านั้นเองว่า ก็คือเปิดให้ปืนมันครบ เปิดเออเปิดให้โมดูลมันครบนะครับผมประมาณนั้น ยิงนะครับ คือลูกซองอาจจะมีโอกาสโดนครับผม ลองยิงตู้ดูที่ว่าเบมอสตอนนี้มันแรงขนาดไหนครับ นี่ครับโดนนะครับเนี่ย นี่ครับโดนนะครับเนี่ยโดนนะครับโดนนะครับ โดนนะครับคิวครับผม บอกแล้วว่าโดนนะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่โดน อันนี้ก็จะอัพไม่เต็มที่เหมือนกันครับปืน แต่ก็ลุยครับช่วยเพื่อน เพื่อนคือสิ่งสำคัญ เปิดครับ skill ยิงครับยิง โดนตรงนี้เลยครับผม ไม่ให้ใครผ่านมาได้ครับแต่ไม่ได้ครับมันต้องไป เพราะว่าจุดสัญญาณเราต้องยึดต่อครับ ไม่งั้นยิงครับ ถ้าเราไม่ยึดจุดสัญญาณเราก็แพ้นั่นเองนะครับผม มือโดนปุ่มตรงนี้ครับผม อ่าไปครับไปต่อ ปิดตานี่ยิงไม่โดนเลยเราไหนทางไหนเอ่ยข้างบนครับ โอ้โดนโดนรัวๆเลยครับผมตรงนี้ปืนแตก ปืนแตกครับผม ปืนแตกปืนแตกยังไง ยังยืนอยู่ได้ครับ จุดสัญญาณเราถูกตามอีกแล้ว แตกสูสีมากๆครับถึงเวลาครับผม ต้องมาแล้วเพื่อน กู้สถานการณ์หน่อย กู้สถานการณ์หน่อยครับ วับไปไหน ไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย หิวเลือดอยู่ครับ ตรงนี้เยอะมากๆครับ อือหือ อือหือ ไม่แตกครับผม ยืนหิวเลือดอยู่นี่ ยืนหิวเลือดอยู่นี่ ยังไงเนี่ย โดนนะครับนะแต่หิวเลือดสู้หิวเลือดสู้เรียบร้อยครับ เอาหิวเลือดสู้ครับผม ระยะได้แล้วยิงครับ โดนยึดสัญญาณหมดแล้วครับผมตอนนี้ กดดันไปหมดเลยครับผม ยิงช่วยเพื่อนครับ เพื่อนเราทำไมไม่เอาไททันลงมาช่วยนะคือจังหวะแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่ต้องเก็บไททันไว้แล้วครับผมไททันเนี่ยเอาลงมาเลยครับผมเราโดนยิงตรงนี้ครับ มีไททันเท่านั้นครับที่พลิกสถานการณ์ได้ครับผมถ้าไททันออกได้เนี่ยระเบิดหุ่นทิ้งเลย ไม่งั้นเนี่ยจุดสัญญาณเนี่ยเรายึดไม่ทันอย่างแน่ๆครับผม พอโดนไททันเบียดขนาดนี้ นี่ครับ เราก็ทำดีที่สุดแล้วครับผม จังหวะนี้เนี่ยครับ ก็คือการเล่นจุดสัญญาณเนี่ยถ้าจังหวะ เบียดเบียดแบบนี้กำลังจะสูสีสูสีแล้วเรายังหุ่นตัวเล็กอยู่เนี่ยเล่นมาสักระยะอยู่แล้วเนี่ยไททันเนี่ยใช้ได้ทุกคนอยู่แล้ว ก็จะ ส่วนมากจะจะใช้ไททันเนาะโอ้โหที่ห้าเลยเนี่ยตายแล้วติดลบอีกเหมือนเดิมครับผมโอเคสำหรับเจ้าบีดก็จะมีประมาณนี้ครับผม ก็หวังว่าบีดเนี่ยคนที่มีแล้วเนี่ย ก็มีหุ่นแล้วเนี่ยก็อย่าได้ น้อยใจไปว่าเออบีดมันเป็นยังไงบอกได้เลยว่าบีดเนี่ยเป็นตัวที่เล่นสนุกมากๆแล้วก็ทำผลงานได้ดีแน่นอนครับผม อัปเดตให้ดีอ่าอัปเกรดไปเรื่อยๆให้ดีเนี่ยเป็นหุ่นเป็นตัวหนึ่งที่ใช้เล่นลงเล่นได้ เกือบทุกสถานการณ์แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับผมกับเจ้าบีดเนาะ อ่าตอนนี้เวลาก็ดึกแล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ย มีสุขภาพแข็งแรงเนาะใกล้ปีใหม่ก็ขอให้มีเอ่อมีอะไรดีๆเข้ามาครับผม รักษาสุขภาพด้วยครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ